วันนี้เนี่ยแทบอยากจะร้องไห้มากนะครับ โดนอีกแล้วนะครับ ผมพยายามระมัดระวังมากนะ สุดท้ายเนี่ยก็ยังพลาดนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะว่าวันนี้เนี่ยผมพลาดอะไรนะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ นี่นะครับก็อย่างที่เห็นนะเป็นเหล้านะ ผมนะครับอยากจะบอกว่าเพื่อนๆถ้าดูคลิปนี้เนี่ยนะครับพยายามระมัดระวังนะครับ ให้มากที่สุดนะ อย่าไปโดนนะครับ เหมือนผมนะครับ นี่ผมต้องบอกนะ เหตุผลที่ผมโดนขวดนี้เนี่ยนะตอนผมไปซื้อเนี่ยเหล้านะครับ ลูกค้าเขามีเยอะมากนะครับ แล้วผมก็เลือกนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเป็นสแตมป์ไทยนะครับ ก็ไม่ค่อยมีปัญหามาก แต่บังเอิญบางขวดเนี่ยมันเป็นสแตมป์มาเลนะครับ แล้วผมก็ไม่แน่ใจเนาะ ก็เลยใช้วิธีว่าโอเค เรามีพรรคพวกนะครับ ก็ส่งหาพรรคพวกให้ดูพรรคพวกก็บอกว่าเฮ้ยขวดนี้เนี่ยแท้นะครับ ซื้อมาได้เลยนะครับ ผมก็เรียกได้ว่าก็ไว้ใจนะครับ เพื่อนพรรคพวกนะครับ ให้ดูให้นะ ก็ปรากฏว่าผมซื้อมาเรียบร้อยเลยนะ เอาไปให้พรรคพวกดูนะครับ จ่ายตังค์เรียบร้อยแล้วด้วยนะ เอาไปให้พรรคพวกดูนะเฮ้ย มันไม่แท้นะครับ ก็ เรียบร้อยเลยนะ ผมโดนอีกแล้วนะครับ อยากจะบอกนะ แบบนี้เนี่ย นะครับ ผมโดนหลักหมื่นเลยนะ นี่นะครับ ก็อย่างนี้แล้วกันนะ ก็ถือว่านะครับเป็นความรู้ให้เพื่อนๆนะครับ ได้นะครับ เขาเรียกว่ามีภูมิคุ้มกันละกันนะ เพื่อนๆ ถ้าเป็นเหล้าขวดนี้นะครับ ผมแนะนำนะครับ ถึงแม้จะมีสแตมป์นะครับไทยหรือจะเป็นสแตมป์มาเลนะครับ ดูให้ดีนะบริเวณนี้บังเอิญผมนะครับ แกะไปแล้วนะครับ หนักกว่านั้นด้วยนะครับ นี่นะ แล้วผมก็ลองเปิดชิมดูว่าเฮ้ย มันเป็นยังไงนะฮะของปลอมเนี่ยนะครับ ก็นะเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ เบื้องต้นนะ ถ้าเป็นเหล้าแบบนี้นะ ชุดแบบนี้ที่เป็นเหล้าแพงๆนะ เพื่อนๆต้องดูนะ มันจะมีซีลนะครับ ซีลพลาสติกเนี่ย มันจะต้องเนียนนะครับ เป็นซีลที่บอกนะฮะแบบว่าออกมาจากโรงงานนะครับ นะห้ามแบบว่ายับย่นนะครับเด็ดขาดงานต้องเรียบร้อยนะครับ แล้วก็บริเวณซีลเขาเนี่ยเขาจะมีตัววันที่นะครับ ซึ่งมันก็จะต้องตรงกับตรงนี้นะครับนี่เพื่อนๆเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมมันจะมีแบบรอยเนี่ยตรงเนี้ยเห็นไหมนี่ผมชี้ให้เห็นไหมเนี่ยนะครับเนี่ย ตรงเนี้ยนะครับเนี่ยตรงเนี้ยนะครับที่มันยิงไม่แน่ใจว่ายิงเลเซอร์หรือเปล่า เลขมันจะต้องตรงกับซีลตรงนี้นะครับ นี่แต่ขวดนี้เนี่ยมันไม่ตรงนะครับ แล้วอีกอย่างเนี่ยนะครับเหล้าเนี่ยมันจะไม่มีลักษณะที่เป็นคราบๆแบบนี้นะเนี่ยขวดนี้เนี่ยมันจะเป็นคราบเนี่ยเห็นไหมครับ มันจะเป็นคราบแดงๆแสดงว่านะครับเหล้ามันเป็นเหล้าที่ผสมมานะครับ สีมันก็เลยออกนะครับนี่นะเป็นวิธีการดูนะครับ ต้องระมัดระวังนะครับ แล้วก็เหล้าพวกนี้เนี่ยนะดูก่อนนะ ถ้ามันไม่แท้เนี่ยอย่าไปชิมเชียวนะ ผมชิมเนี่ยผมบอกเลยนะว่า นะครับ เขาเรียกว่าเอฟเฟกต์ของเหล้าเนี่ยนะครับไม่ดีเลยนะผมกินไปแล้วเนี่ยมันรู้สึกเหมือนแบบว่า พวก ภายในผมเนี่ยมันแบบมันไม่ค่อยดีอะนะฮะก็แต่ก็ไม่เป็นไรนะผมชิมไปไม่เยอะนะครับ แล้วก็ลองเทดูสีด้วยนะครับสีมันจะแดงแปลกๆนะครับแบบนี้ก็นะถือว่านะครับมาเตือนเพื่อนๆนะให้ระมัดระวังเหล้านะครับพวกเฮเนซี่ไม่ว่าจะเป็น XO หรือ XXO แบบนี้นะครับให้ดีนะครับเพราะของปลอมมีเยอะมาก นะครับถึงแม้สแตมป์ไทยก็ตามนะก็เป็นประสบการณ์นะครับผมก็อยากจะบอกนะจริงๆนะครับก็ไม่อยากให้เพื่อนๆนะไปโดนแบบว่า เหล้าที่ราคาหลักหมื่นนะหลายคนเนี่ยสนใจในเรื่องเหล้านะผมก็อยากจะแนะนำว่าให้ระมัดระวังให้ดีนะครับมันมีพวกที่นะชอบทำเหล้าปลอมแล้วก็วางงานนะครับวางงานไว้เยอะนะต้องระมัดระวังไม่ว่าจะเป็นเหล้าไทยผมเนี่ยโดนมาหลายตัวแล้วนะครับเลยสามารถที่จะมาบอกเพื่อนๆว่านะต้องระวังจุดไหนอย่างไม่ว่าจะเป็นพวกเหล้าเหมาไถ ของปลอมก็เยอะมากแล้วก็เหล้าพวกต่างประเทศเนี่ยจะเยอะนะครับตัวพวกเฮเนซี่เลมี่อะไรพวกนี้นะครับพยายามดูให้ดีนะครับแล้วก็ถ้าคิดว่ามันปลอมมันไม่แท้เนี่ยอย่าไปกินเด็ดขาดนะครับกินเยอะๆเนี่ยมีผลต่อร่างกายเรามากเลยนะผมก็อยากจะมาเตือนเพื่อนๆนะครับให้ระมัดระวังนะหลายคนเนี่ยชื่นชอบเรื่องเหล้ายังไงก็ฝากระมัดระวังนะครับอย่าไปซื้อเหล้าที่มันสุ่มเสี่ยงนะครับแบบผมไม่งั้นจะโดนแล้วก็เสียตังค์นะครับเสียตังค์ไม่ว่าได้เหล้าปลอมอีกนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับ